เงยหน้าหน่อย ไม่มีอะไรเลยแม่ให้หนู ไม่มีอะไรไหม อ๋ออ๋ออ๋อย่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 อสักครู่นะแม่นะ จ้ะโบเหยียบนี่ก่อนนะแม่ จ้าจ้าจ้ากำลังโดนรัดแขนรัดขาอยู่จ้ะแม่แป๊บนึงนะ มามาเต็มที่ อะไรนะครับ อ๋อยังไม่มียังไม่มีฮะ ได้ไหม นายกเมื่อยแล้ว นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ สวยงามมาก ถ่ายรูปเลยจ้ะมา ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมากจ้ะ ต่อจ้ะแม่ดอกบัว